เด้ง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 อ่ะเด้งเด้งเด้ง ยาวยาวยาวกะว่ายาวยาวกะว่ายาวยาวกะว่ายาวยาวหมอแคนเดาเดาหมอแคนเดาเดาเด้ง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 หมอแคนเด้ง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 หมอแคนเด้งเด้งอ่ะเป่าเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 เอวลันปัดลันปัดลันปัดอ่ะเอวลันปัดลันปัด
เออเออ
เอ้าเอวลันปัดลันปัด
เอาเป่าแคนมาเป่าแคนมา
อ่ะเป่าแคน
เป่าแคนเนี้ย
อ่ะสมมติว่าอันนี้เป็นแคนเป่าแคน
แต่ แต่แต่ตึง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 เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อดึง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 อ้าวฮานี่พากันยาวหรือว่ายาวยาวเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 ใส่ปากค่ะ
อ่ะเป่าเป่า เป่าแคนเป่าแคน
อ้าวฮานี่พากันยาวยาวยาวเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อดึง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 เด้งหน้าเด้ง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 
เอาท่านี้ด้วยท่านี้ด้วย
เด้งเด้งเด้ง
ท่านี้ด้วยท่านี้ด้วย
อ่ะเด้งเด้งเด้งเริ่ม ใครคะ
เด้ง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  เด้อนางเด้อกะเด้อเด้อนางเด้อตึงเจ้า
กำลังเป่าแคนอยู่
กำลังเป่าแคน เอาเต้นให้แม่ยุ้ยดูเต้นให้แม่ยุ้ยดู
อ่ะอ้าวฮานี่
โป่งโป่งหาโป่งมาฉันเอาโป่งมาให้นะ
อ๋อนี่ไงลูกโป่งอยู่นี่
ไหนโป่งยื้อมาให้อยู่ไหน
อ่ะเด้งให้ยุ้ยดูก่อนเด้งให้ยุ้ยดูก่อน
ให้ดูก่อนเป่าแคนก่อน
เด้งก่อนเร็ว
เป่าแคนให้ยุ้ยดูก่อน
ค่ะเห็นแล้วยุ้ยเห็นแล้วลูกโป่ง เอาทำให้ยุ้ยดูเร็วเป่าแคน
มื้อนี้ตีไหนเจ้าสีผ้าแม่จะนอน
อ่ะยาวยาวยาวกับว่ายาวยาวกับว่ายาวยาวกับว่ายาวยาว ปวดบ่เฮ็ดได้บัดนี้บ่เฮ็ดได้บัดนี้
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อดึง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 
เอาในตาหายไปไหน
ฮะนาริตะหายแล้ว
ดึง
ใช่
ให้ยาให้กินเลย
กินแล้ว
มื้อนี้เจ้าสิพาแม่จะนอนตีไหน ตีสี่ห
แม่บอ
เด้งเ
รือตีห้า
ตะแม่บอจ้า
ด้งเด้ง
แม่ตา
ตีสี่หรือตีห้า
แม่ตาแม่บอจ้า